Boleh pada lapan. Nak pakai Patong boleh. เทศบาลป่าตอง ควบจังหวะนี้เป็นทองสองด้านเตะยาวมาครับ วิ่งวิ่งครับวิ่งครับได้มาจังหวะนี้ชนชนจังหวะนี้แทงเข้าอยู่
และถ่ายบอลมาสั้นๆที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับ และก็ โพเดียมสำหรับ ท่านประธานในการ อ่ามารับเพื่อนก่อนทีมที่ชนะมาไง เอาไปตรงโน้นไปตรงโน้นไปตรงโน้นอ่าไปเดินตรงโน้น ในพิธีปิดการแข่งขันวันนี้ครับพวกเราได้ตบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราด้วยนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลในวันนี้นะคะ
และท่านอาจารย์นิพนธ์ประสานการ โอเคครับลำดับต่อไป เดินหน้าไปเลยครับมาหมดยังเนี่ย เชิญมอบครับ หามอบพร้อมแล้วเดี๋ยวผมให้สัญญาณ อ้าวคล้องแล้วอ้าวใครคล้องแล้วกลับหลังนี่เราได้สร้างนักกีฬา โดยเฉพาะเบอร์สามนี่ครับนี่ในพูดทีเดี๋ยวเอาตามนี้นะน้อง <laughs> โอเคครับ ถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรครับสุดยอดครับ ต่อท่านประธานมอบถ้วยได้เลยครับท่านประธานมอบถ้วยมอบ
นะคะ
อ่าโอเคครับรับถ้วยครับหัวหน้าทีมหัวหน้าของ
ค่ะ
มาจากสุราษฎร์ธานี
ค่ะโรงเรียนวัดกาญจนารามนะคะท่านปู่เท้าอ่าปู่เท้ามองกล้องนิดนึงค่ะ
ก็ประมาณสามสี่ร้อยโล มองกล้องหน่อยผู้เฒ่า อ่า เลี้ยงพี่ซอตอนนี้เลี้ยงพี่ซอ
อบจบึงกาฬนะคะ
ครับผม
ขอบคุณผู้
ก็เป็น
ผู้ฝึกสอนนะคะ
โรงเรียนในในสังกัดท้องถิ่นด้วยกันนะครับเพียง
ค่ะ
ทีมงานโค้ชด้วยครับ
ทางเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ
โอเค อ่า
เลขานุการนายกนะคะ
โอเคโอเค
เรียนเชิญผู้ฝึกสอนด้วยนะคะ
ทีมงานจากอ่าวลึกใต้ มีป้ายมาโรงเรียน อันนี้เป็นชื่อของเรารู้เรื่อง ทีม
กดไลค์ค่ะ
บ้านเรา กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น ตั้งหลักปักฐาน
การนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลเป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศพร้อมเกียรติ
ครับผม สิบสี่ปีชายหญิงนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
รอลุ้นว่าจะได้ใคร และ
นี่ค่ะ
ครับผม เชิญครับผู้ฝึกสอน อันนี้ใส่เสื้อป่าตองหรือเปล่า
ขยับเข้าไปชิดๆค่ะ นะคะ
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรางวัลจาก
มองกล้องนะคะ หญิงธัญญานะคะ จากเทศบาล
โฟทีนเพียวบอย ได้แก่ทีม ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
รับมอบนะคะเสื้อนะคะจากท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลนะคะท่านเรีย
ครับผมโพเดียมครับโพเดียมโพเดียม ขยับโพเดียมให้
ขอบคุณ ฝ่ายดำเนินการแข่งขันนะโดยเฉพาะอาจารย์สุริยาสมานที่เป็นคนต้นคิดจัดรายการดีๆเด็กๆให้เด็กๆครับ
เท้าครับ สุธรรมปุญญผลึกครับลำดับต่อไปครับ
บาลนะครับ อีกท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์สุริยาสมานนะครับก็ ประธาน คณะกรรมการ รักบี้ส่วนภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ ถ้า background อาจารย์อาจารย์สุริยาก็เป็นลูกศิษย์ผมที่อยู่ยะลาเป็นนักรักบี้มาด้วยนะครับ
ได้สมบูรณ์แบบครับ วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน ไล่หน่อยไล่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 